สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับนัทประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้วนะคะ วันนี้นะคะ สายทำมาหากินหรือว่าสายวิ่งงานนะคะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะนัทจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ จะเป็น Toyota REVO นะคะ เป็น เสริมแหนบครอบเพลาลอยเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดู ข้างหน้าน้องกันก่อนเลยนะคะ ไฟข้างหน้าน้องนะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ สวยขนาดนี้เลยแล้วก็กระจังหน้าน้องนะคะ จะสลับ เทากับดำนะคะ แล้วก็โลโก้ของ Toyota นะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะมาเดี๋ยวนะจะพามาดูรอบคันเลยค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ น้องจะมีทั้งแก้มซ้ายและก็แก้มขวานะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ สลับกับสีเทานะคะ ของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากนะคะ คันนี้เราแต่งแม็กมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนล้อบรรทุกหลังนะคะ เป็นล้อกลึงเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าสวยแล้วก็เราติดเครื่องมาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันเลยดีกว่านะคะ ข้างหลังน้องนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ มีไฟเบรกดวงที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเสริมเนี่ยเพลาลอยจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะก็คือเสริมเนี่ยเพลาลอยจริง ๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่นแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็เป็นโช้ค3อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่า สายบรรทุกห้ามพลาดนะคะคันนี้นะคะ บรรทุกมากกว่า 5 ตันกันเลยทีเดียวนะคะคันนี้นะคะ บรรทุกมากกว่า 5 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ มาเดี๋ยวนะจะพามาดูข้างในค่ะว่าคันนี้พิเศษยังไงนะคะ เปิดมานะคะก็เจอกับระบบปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มี central lock นะคะ แล้วก็มีที่ปรับกระจกซ้ายขวานะคะ นี่นะคะ พวงมาลัยน้องนะคะ จะเป็นพวงมาลัย power หรือจะเป็นพวงมาลัยหนังนั่นเองแล้วก็ เลขไมล์นะคะ น้องจะอยู่ที่ 45,849 กิโลเมตรนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยมากนะคะ พอน้องเป็นปี 21 นั่นเองนะคะ ส่วนวิทยุน้องนะคะ บอกเลยหน้าจอมาจากโรงงานนะคะ มาจากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ สามารถฟัง AM FM ได้นะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ AUX ได้นะจ๊ะ นี่นะคะ AUX น้องนะคะ เอ้ย USB น้องนะคะ ขอโทษทีนะคะ นี่นะคะที่ปรับ แอร์ที่ปรับพัดลมเช่นเดิมเลยค่ะ เป็นมือหมุนและเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์ manual 5 speed นั่นเองนะคะ และเบาะน้องนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะ นี่นะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากเลยนะคะ คันนี้นะคะน้องจะเป็นปี 21 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเครื่องกันเลยนะคะ ว่าน้องจะเป็นเครื่องเท่าไหร่กัน ไปเลยค่ะ นี่นะคะเรามาดูหน้าเครื่องของน้องกันเลยนะคะ บอกเลยว่าหน้าเครื่องน้องใหม่กิฟนะคะเพราะว่าน้องเป็นปี 21 นะคะ ดูหน้าเพจของน้องได้เลยค่ะ ว่าน้องเป็นปี 21 จริงๆนะคะ น้องเป็นปี 21 จริง ๆนะคะคันนี้นะคะจะเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ บอกเลยว่าเหยียบกันมันๆไปเลย เหยียบกันมันๆไปเลยนะคะสายบรรทุกนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะราคาน้องจะเป็นปี 21 นะคะ ราคาน้องจะอยู่ที่ 654,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาอยู่ที่ 654,000 บาทนะคะ ผ่อนประมาณเพียง 12,000 นะคะ 12,000 เท่านั้นนะคะ เป็นปี 21 ได้ปีใหม่ เสริมแหนบครอบเพลาลอยแล้วเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าเป็นโช้ค3นะคะ เป็นโช้ค3บรรทุกได้มากกว่า 5 ตันนะคะ สายวิ่งงานห้ามพลาดนะคะ ใครนะคะที่สนใจเป็น Toyota Revo คันนี้เครื่อง 2.8 นะคะ ติดต่อสอบถามนัดได้ที่ 0824274473 นะคะ หรือว่าเพจประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาลาดหลุมแก้วนะคะ หรือว่า ช่องทาง YouTube นะคะ ประเสริฐผลลาดหลุมแก้วนั่นเองนะคะ ขอฝากช่องทางติดตามอีกนิดนึงนะคะ คือช่องทาง TikTok นั่นเองนะคะ ชื่อประเสริฐผลลาดหลุมแก้วนั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะนัดก็ขอจบการรีวิว Toyota Revo คันนี้ไปก่อนนะคะ ขอไปเต้นเต่างอยก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ